มาอีกคลิปหนึ่งครับ ก่อนเลิกงานครับผม โอ้ฝนก็จะมาฮะ ดูบรรยากาศครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ กับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผม หน้างานที่บ้านซาแร่ ตำบลหนองกระทิงอำเภอ ลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม กับการขุดลอกหนองครับผมเนาะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมครับทางด้านสถานที่เทดินของเราครับเนี่ยวิ่งขึ้นมาปากบ่อก็ ทางนี้ ทางรถไถเคลียริ่งไว้ให้เราแล้ว ก็ขึ้นเทได้เทเลยเนาะ นะฮะตรงนี้สถานที่เทก็สะดวกสบายครับ ก็ถือว่าไม่ยากมากครับเนาะ นี่ฮะตรงนี้ฮะเราก็วนไปนู่นครับ ให้มาชมบรรยากาศครับผมเนาะ อ่ะ มาดูเจ้าขุนพันธ์ครับ เป็นยังไง จะถอยเทตรงนี้นะฮะ ได้ข่าวว่าจะขายรถครับคันนี้ จะถามดูสักหน่อยว่าจะขายเท่าไหร่ สบายมากครับ เฮ้ย สถานที่เทก็สะดวกสบายครับตรงนี้ ถือว่าไม่ยากมากครับเนาะ มีรถไถมาช่วยกันเคลียริ่งแล้วก็ทำงานง่ายครับนะ อ่า มาดูบรรยากาศด้านบนมาครับเนาะ สถานที่เทดินพวกเราโอ้สะดวกสบายมากครับตรงนี้พวกเราเคลียริ่งอย่างดีเลยฮะ แล้วก็จะเพิ่มความสูงของคัน ตรงนี้ครับเพราะที่เทเราเยอะอยู่ นี่ระดับอยู่นู้นครับตรงนู้นฮะ ระดับสูงพอสมควรครับ เนี่ย อัดเข้าไปก่อนครับ เพื่อดินด้านล่างยังเหลือมหาศาลกันเนาะ อัดไปให้ได้เยอะที่สุดครับ รถไถดันกองให้เยอะที่สุดครับเราขึ้นไปเทด้านบนได้เนาะ โอ้โห แต่บรรยากาศฝนฟ้าก็ไม่ค่อยได้เป็นใจเท่าไหร่ครับเนาะ จะมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบครับ นี่ฮะ อารมณ์สุนทรีครับเนาะ ตรงนี้ครับสถานที่เทพวกเราครับยังเหลืออีกเยอะครับพรุ่งนี้ก็ รถไถก็จะเลือกกันดันด้านนี้แล้วก็เทกองมัน ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งครับผม ให้ดูทางลงฮะเนาะ แล้วก็ทางด้านนู้นก็เจ้าคูโบต้ายูห้าห้าครับ รับหน้าที่ฮะรับหน้าที่ นะฮะทำงาน เคลียร์กองดินขึ้นด้านบนครับ ไม่ธรรมดาครับทำงาน ไม่ธรรมดา อ่ะทำงานได้ทั้งวัน เนื้องานก็ไม่ใช่น้อยครับ เราสั่งปุ้งกีตัวใหญ่มาแล้วครับตัวแปดสิบเซนครับน่าจะอุ้มดินได้เยอะกว่านี้ฮะ กับการทอยดินของเจ้าคูโบต้ายูห้าห้าครับ เล็กพริกขี้หนูฮะ เนี่ย คนเราก็ใช่ว่าครับงานได้กำไรน้อยช่างมันครับขอแต่ได้มีงานทำครับผม อ่าได้ทำทั้งวันเนี่ยถือว่าโอเคเหลือวันละห้าร้อยก็ถือว่าเหลือฮะ หรือวันละพันก็ถือว่าเหลือครับ เครื่องจักรถ้ามีงานทำเครื่องจักรถ้ามีงานก็ถือว่าโอเคเนาะ ซื้อมาไม่ได้ว่าจอดทิ้งไว้ฮะแล้วเราทำงานตลอดครับ คูโบต้ายูห้าห้าครับส่วนตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยได้หยุดได้หย่อนก็ทำงานทั้งปีทำงานทั้งปีมีหน้างานทำตลอดครับ หมดหน้างานนี้ก็ไปทำโคกหนองนาโมเดลครับช่วยแต่งช่วยเสริมช่วยรูปช่วยเก่าฮะเนาะ นี่ฮะ นี่ฮะดูบรรยากาศโดยรอบๆครับดูมุมนี้มั้งครับกับหน้างานของพวกเราครับผมมุมนี้ อันนี้เรามุมอยู่ทางลงฮะเป็นทางลงของพวกเราเนาะ ทางลงก็ ต้องใช้ความระมัดระวังครับ เพราะว่าชันเหลือเกิน อ่า ต้องใส่เกียร์หนึ่งครับค่อยๆลงครับไม่ใช่ว่าใส่เกียร์สามเกียร์สี่วิ่งลงไปครับเอาไม่อยู่ครับผม อ่า มาดูกันครับมาดูกันครับ บรรยากาศของพวกเรา ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ โอ้โหตรงนี้เรามาอยู่ร่มมากกันเนาะ ให้ดูบรรยากาศด้านนี้มั้งครับ ลมเย็นๆครับ ลมเย็นไม่ว่าอย่าลมฝนครับ ซีซี่ ซี เอฟซี มันเต้เลยหกโมงเลย
ฮะ
บอกยัง
เอานะ
ว่าเต้เลยหกโมง
เออ
เออ
นอนเดี๋ยวได้สิบก็พอแล้วเนาะ
บึ้นได้แล้วไหน
ห้าสิบสี่
อ๋อเหนื่อยแล้ว
เนี่ยเนาะ ใน ตารัฐรัฐที่แรงเนาะ
อ่าไหน
แต่ซีนฮันเล็กเดียว
คันไหน
นี่อะไร
อืม
รถไถ
ไม่ใช่เจ้าที่แรงนะครับเจ้าที่เขาดูแลเราอยู่ครับแต่รถมันเก่ามันก็ต้องมีเสียครับ
ฮันเล็กเยอะสักนาย
<laughs> อ่า อ่าเป็นเรื่องปกติครับเนาะ รถดำก็ขึ้นดำตลอดครับวันหนึ่งดำเป็นหกสิบเที่ยวมันเป็นเรื่องปกติฮะ อ่า เจ้าที่เจ้าทางให้พวกเราทำมาหากินอย่างคล่องเนื้อคล่องตัวแล้วครับดูว่าวันนี้ก็อากาศดีอากาศเย็น ได้ห้าสิบสี่คนหกเที่ยวก็พอดีแหละ ใช่ไหม สูสีฮะ ที่ให้เขาเข้าขึ้นดินจะได้เร็วจะได้งานจบๆเร็ว เนี่ย ต้องฝากความหวังไว้กับผู้จัดการของพวกเราแล้วครับผมว่า
นี่นะปลาย โอ้ระดาลเลยปลาย มาดงยุงตีมงหรือนั้น ติด
มันติดนั่นแหละมันก็ที่จริงมันที่เทมันสะดวกไง ถ้าทำที่อื่นมันก็ถึงจะเป็นปากบ่อจริงแต่เขาเทเทโรงเรียนเทวัดเลยไงเออ อันนี้สบายสบายครับเนาะขึ้นง่าย คล่องตัวก็ถือว่าได้เยอะ ก็ได้เยอะยิ่งดีครับอยากให้น้องๆทีมงานของพวกเราได้ คุ้มทุนกับการมาทำงานต่างบ้านต่างเมือง ที่เรามาหากินไกลหน่อย ข้ามถิ่นข้ามจังหวัดเรามา เนาะเกือบถึงเขตอยู่ติดเขตชายแดนโคราชครับอยากให้มาด้วยกันแล้วอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับ กับทีมงานพวกเรา หากินด้วยกันครับนะ ถือว่าทุกคนต่าง ดิ้นรนทุกคนหากินด้วยกันเนาะ ก็ลำบากใจผู้จัดการเป๊ปซี่ครับต้องดูแลครับแต่ก็อยากกลับแต่บ้านครับผมเนาะเนี่ยคิดถึงเมีย
มีท้อง
เมียท้องครับนี่มีข้ออ้างพอดีเลยครับ มีข้ออ้างเมียท้องครับ ไปไปต่อแขนต่อขาครับ นะฮะต้องไปต่อครับ เดี๋ยวไม่สมบูรณ์นะฮะ
ไม่เดียวตอนนี้อ่ะ
<laughs> ขนาด
ประบุญเนี่ยสามสิบ เคยเที่ยว ขาดทุนมาวันนี้
ตัวแรกเราจอดเนาะ ล้อเราจอด เขาก็อยากได้หน้างานเนาะ
แต่จริงแล้วได้บอล รัฐเคยบอก
เออ เรียบรถไถ อ่า เขาทำเขาขับดีนะ แต่งทางตลอดเวลา ช่วงนี้ขุดสบายครับดินแห้งตรงนั้นเนาะเตซี่ไหม สบายเลยเนาะ ขุดง่ายเลย ถ้าไม่ตกอีกวันนี้ก็วันสองวันก็แห้งหมดแล้ว ระเหยไปก็แห้งหมดแล้ว พวกเราเพิ่งเริ่มงานวันนี้ฮะ ว่าวันนี้มาห้าคันก็มีปัญหาคันหนึ่งครับ หกสี่เท่าไหร่ยี่สิบสี่ กี่เที่ยวคนละหกสี่เที่ยว แล้วบอยนี่เท่าไหร่สามสิบ โอ้โห
สามสิบสาม
วันนี้พวกเรา จะเล่นกันถึง สามร้อยเที่ยว
ไปเลย ไปเลยเลย
โอ้โหนะ สุดยอดครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับ จะจัด
เราพวกเราขั้นปลายเมืองสามร้อยเที่ยวเลย
เนี่ย นิ่งๆเนิบๆครับเพราะว่าสถานที่พวกเราก็ง่ายครับอยากให้ง่ายๆอย่างนี้ครับอยากให้รถดำได้ตังค์เนาะรถขุดก็ได้ตังค์คนขับได้ตังค์ทุกคนครับ ทำงานด้วยกันได้ตังค์รถทงรถไถ ก็เป็นทีมงานด้วยกันนะครับ อยากจะเป็นตัว หลักๆที่ดูแลทีมงานพวกเราครับเนาะ หางานให้ทำงานด้วยกัน ทุกคนจะได้มีรายได้ครับมาดูแลครอบครัวกันไป เนี่ยมีทีมงานยิ่งดีครับ ต่อไปก็จะให้ผู้จัดการเป๊ปซี่เป็นคนดูแล นะฮะเรื่องของการทำงานของทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับนะบางครั้งเสียงอาจจะไม่เหมือนเดิมก็เพราะว่าผู้จัดการเป็นคนถ่าย คลิปครับเนาะอาจจะพูดไม่รู้เรื่องมั่งครับพูดรู้เรื่องมั่งครับก็ฟังเอาครับเนาะ สั่งสมประสบการณ์ครับต่อไปก็จะ คุยเก่งฮะคุยเก่งคุยดีเนาะ อ่าของผมก็คุยเข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่งเหมือนกันครับแต่อยากจะคุยอยากนำเสนอทีมงานพวกเราครับเนาะว่าพวกเราเป็นมืออาชีพในการทำงานครับดูแลเรามีเครื่องมือเครื่องจักรที่พร้อมมีรถไถรถตักรถขนฮะโอ้โหมีทุกอย่างครับทีมงานดูแบบเป็นเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับรับทุกอย่างครับ ฮะ พวกเราอยู่ด้วยกันแบบพี่น้องครับลุยๆกันไปครับผมเนาะ วันนี้แล้วก็ได้หลายคลิปแล้วครับเริ่มคอแห้งแล้วครับถ่ายแต่เช้าแล้วครับร้อนด้วยเนาะ อ่ะ ถ้ามีปัญหาได้ประมาณสามร้อยเนาะ ก็เดี๋ยวถ้ารถนั้นมารถ ขุดมาอีกคันนึงมันก็เร็วนี่แหละ ต้องเร่งทำครับเพราะว่ารถไถเราก็มีหน้างานรอเยอะครับจะไถนาแล้วป้าเนาะ ต้องเร่งเร่งช่วยกันครับอยู่ช่วยให้จบครับมาแล้วมาแล้วต้องอยู่ให้จบแล้วรถรถหกล้ออ่ะป้า ของป้ามาอยู่ไหน
นี่ครับนี่ลูกชายไปขับหกล้อให้เด็กอยู่
อ๋อ เขา
ดีเลยเดี๋ยว มีใจมาก
อ้าวบอกลูกชายป้านะ
ครับ
ขับอยู่ตรงไหนตอนนี้
อยู่แถวประสาทแถวภาคเกษตรนั้น
อ้าว เขาเอามาขนอยู่นี่นะ
ครับ
อ๋อเขาจ้างยังไงป๋า
ลูกทุกวันเท่าไหร่ วันละสามร้อย
อืม
ไปตาม
โอ้ยคือนะ เนี่ยทีมงานพวกเราครับก็ต่อไปจะรวมทีมครับ อ่าหารถให้น้องๆขับก็ได้ครับหรือเรียกรถ ร่วมกันเยอะๆอยากหางานใหญ่ๆครับมาทำงานด้วยกันครับผม
ว่าน่าจะมานี่ไม่รู้มันกี่ไร่มา
เอารถรถตีเล็กจับมาด้วยนะ อ๋อ เอามาครับ มาช่วยกันอยู่นี่ก็ได้
ประมาณนี้โทรไปถาม
มาเลย
สองวันสามวันยังมา ได้ได้
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจครับนี่เรากำลังรวมทีมกันแล้วครับผมเนาะนี่ฮะ ทีมงานพวกเรา สวัสดีครับ